ด เอ้ย ก็ยืดอยู่ มาค่ะทุกคนจะมารีวิวขนมเปี๊ยะแม่มุ้ย อยากกินมาก อันนี้แบบอยากกินมาก อุ๊ย ได้กล่องใหม่ใช่ไหม กลิ่นหอม หน้าตาของน้อง เอ้ย อยากกิน เอ้ย ก็ยืดอยู่ แป้งหอม มาค่ะ ต่อไป จะมาลองจิ้มกับนูเทลล่านะคะ อันนี้คือซื้อมาเองนะ ลงทุนมาก นี่นะคะ ก็ได้อยู่ กลิ่นคือไข่เค็ม ไข่เค็มเลยนะคะ คือไม่สามารถแบบให้ดูเนื้อได้เพราะว่ามันหกแน่ ลองจิ้มจิ๊ดนึงแล้วนะ ขอลองจิ้มแค่นี้ก่อน จะมาสรุปนะคะ โดยรวมเปี๊ยะไข่เค็มถือว่าโอเคนะ แต่ว่ามันรู้สึกแค่แบบว่ายังไม่ได้แบบกินแล้วแบบตาตื่น ไม่รู้มันจะเป็นเพราะว่าเราแบบรอนานใช่ไหม แล้วมันก็จะคาดหวัง มันก็เลยแบบรู้สึกแบบว้าวอะไรขนาดนั้นนึกออกปะ แต่ถ้าถามว่ากินได้ไหมอร่อยไหมก็อร่อยในความเป็นขนมเปี๊ยะกับไข่เค็มนะคะ แล้วก็แป้งก็เนี่ยทุกคน แป้งก็ยืดนะคะ โอเคเลยสำหรับราคา อันนี้เราได้มาคือ 99 แต่สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าระหว่างไข่เค็มกับนูเทลล่า ชอบนูเทลล่ามากกว่า คือเราลงทุนซื้อมาเป็นกระปุก ส่วนตัวคือเป็นคนชอบกินหวานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ากับนูเทลล่าคือตอบโจทย์สุด แต่ถ้าคิดว่าจะสั่งอีกไหมก็ ถ้าอยากกินเปี๊ยะก็จะนึกถึงแม่มุ้ยนะคะ เพราะมันถูกด้วยนะคะ นี่ ทุกคนกว่าจะกดได้คือ 4 วัน กว่าที่จะกดได้นะ เพราะว่าคนแย่งกันแบบมาก แล้วก็รอของอีกประมาณ 2-3 วันประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะคะสำหรับราคา 99 บาท แต่เนี้ยคือไม่รู้มันปกติหรือเปล่า แต่ก็กินแล้วดมแล้ว ก็คือยังปกติอยู่ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ 99 บาททุกคนไปกดกันเลย เปี๊ยะแม่มุ้ย ปุ้ยแม่เมีย จัดไป เดี๋ยวจะกินให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เอ้ย มันยืดไง เราชอบในความมันยืดนะ นี่นะคะ